เพลินนะเนี่ย
สนุกมากครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาท่องโลก action figure กับร้าน Smiley Angels
จริงๆอ่ะมีเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูคอนเทนต์พวกเราเลยพวกเราคุยกันเยอะมากอันนึงที่พี่อิ๋วชอบพูดมากคือของเล่นที่มาจากของฝั่งอเมริกาเขาจะทำของเล่นเป็นของเล่นอ่ะความรู้สึกพี่อิ๋วเล่นเมื่อกี้มันเหมือนกับแบบมันสนุกมืออ่ะ
ก็ที่ผมขยับเมื่อกี้นี้ผมลองงอแขนดู ผมรู้สึกว่าอุ๊ยเขาทำข้อต่อแขนอะทำจอยมาแบบดีว่ะดูดิ
เออ
เขาซ่อนมาแบบเห็นไหม มันดูสมัยก่อนอะเราจะชอบปรามาสว่าเฮ้ยฝั่งอเมริกาของ McFarlane Hasbro
อ่า อ่า
หรืออะไรพวกนี้มันจะชอบทำข้อต่อสมกึกกิ๊กก๊อกอะ
อ่า อ่าสมัครกิ๊กคอก
แต่อันนี้มัน ดูแบบมันดูทำได้ดีขึ้นน่ะแล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์แบทแมนอ่ะโอเคเรื่องข้อต่อข้ออะไร
อ่า
action มันอาจจะไม่ได้มันจ๋าเท่าเหมือนดังเหมือนพวก SSF
ครับ
หรอกนะแต่ว่าเรื่องของความคงทนอะไรเงี้ยผมรับประกันได้เลยว่าแม่งแบบของแท้
ครับ โอ้แน่นแน่นตึบเลยอ่ะแน่นตึบเลย
ใช่
แล้วก็คืออย่างนี้ฮะต้องบอก
เนี่ยแล้วนี่ฮะผ้า เรียกว่าเป็นผ้าแบบ texture เหมือน movie อ่ะหนังอ่ะหนัง
อะไรนะอะไรนะ
หนังอ่ะ texture เหมือนหนัง
ถ้าเหมือน movie
เหมือน movie
คุณว่าอ๋อ texture แบบผ้าในภาพ movie เลยเหรอ
ไม่ใช่หนัง
พี่ราชาแอบขำอยู่นะ
ตลกตลกอยู่แหละ
ตลกแหละตลกอยู่แหละโอเค
อันนี้เป็นแบทแมนเวอร์ชันของคริสโตเฟอร์โนแลน
แต่พอดีอันนี้ให้ดูนะครับว่างานมันจะไปประมาณแบบอย่างนี้
movie
ใช่ฮะแต่ว่า
ยังไม่เลิก
แต่ตอนนี้คือพักหลังอะผมแอบสังเกตเห็นว่าถ้ามาเวลเขาจะเป็นแบบเนี้ย Legend Marvel อะไรสักอย่างประมาณหัวจะเป็นประมาณเนี้ย
มีบับบ้าเบิร์บ
แต่ของ DC อ่ะจะเป็นนี้
DC Multiverse
ออกมารัวๆเลยช่วงนี้
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเซตที่ผมแนะนำนะ
ครับ
อันนี้กำลังได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมในบ้านเรามากๆเพราะว่า
ครับครับ
1 McFarlane Gold Label
อ่า
นะครับ Gold Label Collection ก็คือเราก็เคยเอามาแนะนำไปแล้วที่เป็นซูเปอร์แมนสี comic หรืออะไรสักอย่างช่วงนั้น
เป็นการการันตีว่าทางแม็กฟาร์แลนด์เขาเป็นคนในนี่ใช่ไหม
คัดมาแล้ว
ใช่อารมณ์เหมือนถ้าเกิดฝั่งบันไดคือทำอาชีพอะไรอย่างนั้นซึ่งอันนี้โหมันคือเรียกว่า
Tumbler
Tumbler ที่เป็นในร่างที่แบทแมนต้องใช้แล้ว
ใช่
ซึ่ง นักแสดงเนี่ยครับ มอร์แกนฟรีแมนเนี่ยคือผมเพิ่งมารู้กับพี่ราชาว่ากล่องนี้ขายดีตามที่พี่อิ๋วบอกก็เพราะว่าตัว fig อ่ะเขาไม่ค่อยออก
เขาไม่เคยออกมาก่อนเลยฟิกมอร์แกนฟรีแมนที่เป็นแบบลูเซียสฟ็อกอะลูเซียสฟ็อกเนี่ยในหนังเขาจะเหมือนแบบนายช่างใหญ่อะนายช่างใหญ่
เออ เป็นหัวหน้าฝั่งยุทโธปกรณ์ถ้าเกิดสมมติว่าอัลเฟรดจะเป็นเหมือนพ่อบ้านคอยดูแล
พ่อบ้าน
คนนี้จะเป็นคนนี้จะเป็นนั้นนะฮะซึ่งอันนี้ เจ๋งมากคุณผู้ชมเพราะขนาดมันใหญ่เอาตัวเข้าไปใส่ได้เลย
นี่ แล้วคุณคิดดูนะ ถ้าจะเอาให้เหมือนในหนังนะ ต้องหา Two Face มา
เอ้ย ใช่เอ้ย
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาให้นั่งคู่กับแบทแมนซึ่งก็เป็นตัวนี้แหละ
เย้โด
คริสโตเฟอร์โนแลนนี่แหละ
ก็คิดซะว่า fig เท่านี้แล้วเอายัดไปในรถกล่องนี้
เอ้ย
45.7 เซนอะ art size เนี่ยนี่ไงนี่ไง
เออว่ะ
18 นิ้ว
โอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าบะเบ้งบะเบ้งอะ
แล้ว
บะเบ้ง
เราลืมคิดไปนะครับว่าเอ้ย อันนี้คือของเล่นเด็กไง คือของที่แบบว่าเด็กๆก็เล่นได้
ใช่
เราก็สะสมได้
นาทีนี้จะเรียกว่ามันเป็นของเล่นเด็กสักทีเดียวก็ไม่ใช่
ทีเดียวก็ไม่เชย
เพราะว่ามันกลายเป็น
เข้าใจอยู่
ของเล่นเด็กที่โตมาเป็นพวกเรานี่แหละ
ประเด็นคือผมลืมดูราคา
4,200
พร้อม fig นะเว้ย
ใช่
แล้วรถนี่ตอนนี้มือที่ถืออยู่หนักนะ ไม่ใช่ว่าไม่หนัก
ใช่
แต่แค่ประคองไว้ คือแบบเชี่ย
มันสุดจริง
เออวะ
มันสุดจริง อันนี้ขายดีมาก มีก่อนหน้าเรามาถ่ายก็มีไป
จ้าก็
5-6 คันแล้วมีคนมาซื้อไป
ใช่ครับ The Dark Knight
Trilogy ไตรภาค
Trilogy ไตรภาคของเขานั่นเองนะฮะ จัดไปฮะ
Movie
Movie คือหนัง เกลียดเกลียดเกลียดจริงๆคราวนี้มาถึง fig จากเกมบ้างครับ นี่ Horizon นั่นเองนะครับ
น้องแอลลอย เอลลอย
ใช่ใช่เลยนะครับ
แล้วนี่มาจาก character ภาค2นะ Forbidden West
ใช่เลยครับพี่แล้วก็
เป็นไงเล่นแล้วเป็นไงบ้างลองเล่นยัง
เฮ้ยจริงๆเอาจริงๆจากใจมันเป็นซีรีส์ที่โคตรดีอันหนึ่งเลย
จริง
แล้วก็มันทำความอิสระให้เรารู้สึกได้ว่ามันโอเค
อีกอย่างหนึ่งการออกแบบพวกสัตว์ให้เป็นแบบพวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยสวย
เครื่องจักรแล้วโอ้โห feeling ผมเลย
สวยเลย
และตอนนี้ฮะแน่นอนครับมาครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโลโก้ของ PlayStation โลโก้เกม
PlayStation
มาหมดเลยฮะแล้วกล่องเป็นแบบสวมนะครับแล้วเราค่อยๆเอาออกมาซึ่งพอออกมาปุ๊บโดนใจแฟนอีก
โอ้โหอยากกระจึ
เฮ้ยเหมือนปกเกม
ย ปกเกม
ใช่ครับ แล้ว นี่ฮะ ต้องตัดครับผม
นะฮะ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตทางร้านแล้วนะฮะมาฮะทางร้านเขาอนุญาตแล้วนะฮะเพราะว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นเหมือน book ครับเขาจะกางออกเพื่อโชว์ของครับ
โห
โอ้โชว์แบบนี้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ฮะอาวุธ
ไม่แล้วเขามีหน้ามาให้เปลี่ยนเยอะมากอะคุณ
แล้วหน้าดีด้วยนะ
หน้าดี
ครับผม
เฮ้ยหน้านี้โคตรดีเลย
แล้วจากเท่าที่ดูจากไซส์ ไม่แน่ใจว่าเขาจงใจออกแบบมาให้ไซส์มันสามารถไปเล่นกับไอ้ fig ในงานที่เป็น collector ได้หรือเปล่า
1:12อะโดยประมาณ
เพราะตัวนะฮะกำลังดีเลย
แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนเรื่องนี้นะผมแนะนำอีก product หนึ่งที่เอาไว้เล่นควบคู่กันก็คือของ โมเดลลอยป่ะ ที่มันทำไอ้ Thunder Jaw อะไรนั่นมา ตัวพลาสติกประกอบอะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าสเกล Thunder Jaw ในเกมกับตัวเอลลอยตัวนี้มันจะเข้าสเกลกันหรือเปล่านะครับ
มันจะเข้า นะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่ได้แน่ๆคือไอชุด collector ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นน่ะน่าเก็บน่าเก็บอันนี้
ตัวนี้เท่าไหร่นะพี่ราชา 1,600 1,800
1,800นะครับผมตัวนี้
ก็แน่นอนตัวนี้ราคา 1,800 แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่ามาจากภาคีสะพานเหล็กถ้ามาที่หน้าร้านหรือว่าแชทมาที่
ครับ
Fanpage ของพี่เขาเนี่ยเขาก็จะลดให้
ครับครับ
10%
โอ้เยี่ยมเลย
ทักมาที่ Fanpage เขาได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าอยู่ร้านเนี่ยอยู่บ้านแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้ตัวนี้ยังมีเหลือของเหลือไหมแต่ว่าร้านพี่เขาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบของที่เราหยิบมานะอย่าง
ครับ
Mythic Legion ข้างบนเงี้ย ที่เราเคยหยิบมาแนะนำอยู่คลิปหนึ่งอ่ะตัวนี้ก็มีตัวใหญ่นะครับส่วนไอ้นั่นอ่ะ
เออ
ไอ้ Furry Planet Furry Planet อ่ะข้างบนนั่นก็มีเสือขาว
อ่า อ่าเสือขาว
แล้วก็พี่หมาป่า
อ่า
มาอีกตัวหนึ่ง
เออ
เฮ้ยไอ้กากอยนี่มันคือ character หนังสยองขวัญหรือว่าปกอัลบั้มของ ไอ้ Iron Maiden วะ
เอ้ยแต่ดูจากทรงไม่น่าใช่ปก
ไม่ใช่
Iron Maiden น่าจะ
ไม่ใช่ปกเออ
น่าจะเป็นหนังสยองขวัญมั้ง
เป็น หนังเออ
เฮ้ยแล้วราคาแค่นี้เองอะ ตัวเริ่มบล่ำ
เริ่มเลย1,150นะครับ
เออ
แหมหิว KFC เลยทีเดียว
อุ้ย
แล้วก็พวก Marvel Legends
อ่า
ครับผม
นะครับ DC Multiverse อะไรพวกนี้ก็มีแล้วส่วนโซนนู้นก็จะเป็น Transformer ของเซียนๆเขา
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า
นี่รอ Star Wars ภาคใหม่เลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ Star Wars ภาคใหม่
Acolyte
Acolyte ในเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร
มันเป็นในเรื่อง Star Wars ภาค ช่วง High Republic แล้วก็จะเป็นช่วงที่เจไดอ่ะ
อืม
คิดว่าซิธ
มี warp ไหมเปิด
หมดแล้ว
warp ไหม
มีเปิดวาร์ปไหมคือยังไงไอ
Acolyte ไง
อันนั้น Ragnarok
อ๋อ
แม่งเอ้ย
อะไรก็ไรโอ้ยเหี้ยตามกันไม่ทัน
โอ้ ก็ไปรอดูว่าลูกศิษย์ฝั่งซิธในยุคที่ซิธมันซบเซาไปแล้วอ่ะเป็นยังไง
อ๋
อ๋อ
เพราะเจได
อ
เขาจะ
พังอาด
เขาจะคิดว่าซิธอ่ะหมดจากโลกไปแล้ว
คือก็ อ๋อกำลังตีกลับมันจะเป็นในช่วงหนังพี่อาร์ตเคยเล่าให้ผมฟังว่ามันจะเป็นการสู้กันเสมอ
อืม
ระหว่างฝั่งซิธกับฝั่งเจไดใช่ป่ะมันเหมือนกับความสว่างกับความมืดอ่ะเขาจะเบียดเบียดกันไปเบียดเบียดเบียดกันมาแบบเนี้ยแล้วในอันเนี้ยจะเป็นถึงคราวที่ความสว่าง
ใช่
ช่วงความมืดซบเซา
เอออะไรอย่างนั้น
ความสว่างในเบ่งบานเลยทีเดียว
เอออะไรอย่างนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเออฮะ
อ๋อ Acolyte นะฮะ ย้ำอีกทีสำหรับแฟนรายการที่มาร้านนี้รับส่วนลดทันที 10% และแน่นอนถ้าคุณซื้ออุปกรณ์ IT Gadget หรือ Gaming Gear ที่ www.advice.co.th แล้วใส่โค้ด NECROSS ก่อนชำระเงินเนี่ย คุณเองก็จะได้ส่วนลดจาก Advice ด้วยเช่นกัน และที่นี่เขามีสินค้า IT แบรนด์ดังมากมายให้ช้อปปิ้ง นอกจากนี้ยังมีบริการส่งรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมงด้วย บริการหลังการขายดีขนาดนี้จะไม่ให้บอกว่าดีได้ยังไง นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว โห ยังไม่จบคุณผู้ชม
เออ
จะบอกว่า นักสะสมฝั่งยุโรปที่ชอบเล่นพวก
ครับ
action figure เนี่ยคือแน่นอนแหละเรื่องข้อต่อเรื่องความทนทานอะไรเงี้ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะแต่ว่าสิ่งใหม่ที่เราได้พบเจอวันนี้ก็คือนี่ครับ
อ่า อืม ครับ
เป็นงานจาก Spero Toys นะครับผม่
เย
ชื่อ line product ว่า Animal Warriors of the Kingdom
ออฟ ดอมครับผม
นะครับนักรบสัตว์แห่งอาณาจักรอะไรไม่รู้ไม่มีชื่อ
อ่า
มันแปลงตรงตัวจริง
ก็
เออ
มันก็ต้องแปลอย่างนั้นหรือเปล่าวะ
ถ้าจริง
ครับผม
เนี่ยก็จะเป็น action figure แบบที่เอาสัตว์เนี่ยมาสวมชุดแบบพวกนักรบ gladiator
อ่า
อะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่แบบ starter pack เป็นตัวแบบเรียกว่าตัว
อ่า
basic
ใช่ครับใช่ครับนี่เขา
ตัว login ID
เขาเรียกว่า Character Builder Kit เฉยๆก็คือมีแต่ตัว character
ถูกต้อง
ส่วนอื่นๆเนี่ยเราต้องมาหาเติม
ชุดกงชุดเกราะอะไรพวกนี้เขาจะมี part เสริมนะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเกิดไปดู line product นี้จริงๆนะครับของสเปโร่เนี่ยเขาก็จะทำมันแบบ
ครับ เออ
อารมณ์ประมาณแบบนี้แหละ อารมณ์ประมาณเหมือน Beast Wars ที่เป็นสัตว์ สวมแบบชุดคนจริงๆ
อะไรอย่างนั้น
อารมณ์ประมาณแบบ Planet Ape
เออ
อะไรประมาณแบบนี้ซึ่งอย่าเอามาจากตรงข้ามกับ
ครับ
Mythic Legion ซึ่งเป็นแบบแฟนตาซี แต่อันนี้ก็จะเป็นอาณาจักรสัตว์
เออ
ซึ่งมีแบบตัวดีตัวร้าย อารมณ์เห็นว่ามันน่าจะคล้ายๆแบบ กลิ่น Thundercat
อ๋อเออ
อะไรประมาณแบบนั้น ซึ่งเอาจริงจุดเด่นของของเล่นฝั่งฝรั่งอ่ะผมชอบนะ
อืม
ผมชอบตรงที่แบบความขาดขาดเกินเกินในการปั้นอะดูอย่างหน้าตัวนี้ดิ
อืม
เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแม่งไม่เห็นจะเหมือนลิงเหมือนอะไรเลย แต่ว่า
อืม
มันมีดีไซน์ของมันที่ดูแบบ
เนี่ย แต่ละตัวมันก็โอเคอยู่นะมันก็มีความหลากหลายอยู่นะ
ใช่ ใช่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 
อาจจะเป็นเพราะว่านี่ด้วยป่ะพี่อิ๋วโครงสร้างเขาคล้ายๆกับในฝั่งตะวันออกอย่างเราก็คือมีเรื่องเพราะว่าเขาเป็น
อืม
comic ป่ะ
มีหนังสือการ์ตูน
เอออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าพอมันมีโครงสร้างเนื้อเรื่องมีอะไรมันก็เลยแอบดูน่าสนใจอะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ยตัวเปล่าเล่าเปลือย แต่คุณสามารถไอ้นี่ได้นะครับ
อ่า เนี่ยข้างหน้าพี่เลยเออ
เขาจะมีอาวุธ นะมีแบบหลากหลายรูปแบบเลยเนี่ย750เอาไปแบ่งกันถือกันสนุกสนานเลยทีเดียว
อ่า ใช่ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็ขายดี เพราะว่านักสะสมแบบทั้งไทยและต่างประเทศแล้วก็แวะเวียนมา เพราะว่าพี่ราชาเขามีลูกค้าต่างชาติด้วย นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่านี่ฮะเอามาเท่าไหร่เขาบอกว่ามี16แบบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเหลือแค่4แล้วเพราะว่า
เหลือแค่สี่ละ
คือผมมองว่าถ้าเกิดเป็นสายเนี่ยเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้เลยความเรียวๆแบบที่พี่อิ๋วบอกอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วมันเข้าดีมันดูเข้าดี
ก็คือถ้าเกิดใครที่สนใจลายนี้นะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูเว็บไซต์เขาก็ได้นะฮะคุณก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยรูปแบบ
ครับ เออก็ได้ถ้าชอบ action fig
product เขาเป็นยังไง เพราะว่า
อ่า
คนไทยที่เก็บสายนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีเยอะ
จริง
เยอะเหมือนกัน
เออนะครับ
อันนี้ฝากไว้ แต่ว่าอาณาจักรสัตว์สัตว์ก็ยังไม่จบเนี่ยเดี๋ยวให้เซลโต present
ไม่อันเนี้ยมันสะดุดผมตั้งแต่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วพอดีมันเวลาเราจะคุยกันนะครับเราก็จะเลือกหยิบ product มาทีละอันสองอันใช่ไหม อันนี้ฮะ งงมากเพราะชอบตั้งแต่หน้ากล่องแล้วคุณดูดิ
หน้ากล่องนี้โคตร art เลยอะ
เออคือเราไม่รู้เลยว่ามันอะไรยังไงเว้ย
โคตรซาโตชิ
เออไอซาโตชินะครับผมแต่ชื่อว่า Memory Toy นั่นเองนะครับ
อ่า
เสร็จแล้วงานนี้พี่ราชันบอกว่าอ๋อมันคล้ายๆกับ Planet of the Apes เลยแล้วเขาพอพูดเสร็จแล้วเขาก็เปิดมาให้ดูเชี่ยมันได้แบบ
อืม
feeling ดีมากเลยคุณผู้ชมอ่ะ
แต่หน้ากล่องดูเป็นนักดนตรีนะ
เออหน้ากล่องดูมันน่าดีแต่ว่า
เออเหมือนวงดนตรีอะไรสักอย่าง
พอเปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ฮะ เชี่ย
ลิงกี้คุกอะคุณ
โอ้แล้ว feeling มันได้ดูชุดดี
แบล็กเกตว่ะอย่างเอา
อันนี้ก็พูดถ้าพูดกันตามตรงมันก็จะเป็นอีกเขาเรียกอะไรเป็นอีกคุณภาพหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนโมเดลคองเลยว่ะทำไมมันหน้ามันมีแผลบากอย่างนี้ด้วย
เนี่ยเออเนี่ย
เออ
กูสงสัยเหมือนกันว่ามันคลองไหม
เนี่ย เออ
นะฮะแล้วก็จุดขยับมือมีอะไรของให้เปลี่ยนนะฮะ เออเจ๋งอ่ะเอ้ยอันนี้หัวให้เปลี่ยนอีก
โอ้ยนี่แผลใหญ่เลย
เอออันนี้มี
โอ้ยแล้วค่าคำรามด้วย
น่าดุน่าดุ
โอ้อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่ง
ร้อยกันอ่ะ
เออ
ร้องเซลล์
แล้วอันนี้เป็นชุดผ้าด้วยนะฮะอันนี้ไม่ธรรมดาเลยเพราะเป็นตัวชุดผ้านะฮะ
ใช่ ชุดผ้าชุดผ้า
ไม่เจ๋งว่ะอันเนี้ยมันเจ๋งจริง
อย่างอาว
เออว่ะเด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดว่าเผื่อใครที่ชอบแนวแบบว่า
โคตรเท่
action fig นะฮะ
ถูกต้อง
นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะก็มาถามได้ฮะ ที่ร้านของ
Smiley Angel
Smiley Angel นี่นะครับ
นะครับอยู่ชั้นหนึ่งตรงข้ามเชสเตอร์กิล
ใช่แล้วนะครับ
เดิน เลาะซ้ายมาเลยเข้าประตูมา
yes.